สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้าน Vsecure จะมารีวิวอะแดปเตอร์สำหรับกล้องวงจรปิดที่ขายดีมากๆเลยค่ะ อะแดปเตอร์จะเป็นยี่ห้อ DVE นะคะ ตัวอะแดปเตอร์จะมี input ตั้งแต่ 100 ถึง 240 โวลต์ สามารถใช้กับไฟบ้านเราได้เลยค่ะ ที่สำคัญ output 12 โวลต์ 1 แอมป์นะคะ ปลั๊กจะเป็นแบบ UL plug เป็นแบบแบนนะคะ ขนาดหัวเส้นผ่าศูนย์กลาง 5.5 มิลลิเมตร ใช้งานได้ทนทานเสถียรภาพสูง เป็นมาตรฐานสำหรับกล้องวงจรปิดเลยค่ะ รับประกันใช้แล้วจะติดใจนะคะ หากลูกค้าสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0933269980 ได้เลยค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆค่ะที่เข้ามาดูรีวิวนี้ อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนทางร้านกันเยอะๆนะคะ